สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU แล้วก็ช่อง My Love JJ 598 Channel นะคะ วันนี้ให้มาดูดอกไม้สวยมากเลยค่ะ โอ้ยอะไรจะสวยขนาดนี้อ่ะ ชอบมากๆเลย เป็นยวงเป็นย้อยนะคะ ทุกคน สวยงามมากเลยค่ะ เนี่ย My Love J ชอบดอกไม้สีนี้มากๆนะคะ ทุกคน หรือช่องยูมารุมฮักนะU นี่ชอบดอกไม้สีนี้มากเลย มันเหมือนใบอะไรนะบ้านเรา มันคือใบอิหยังเนาะบ้านเฮาใบส้มเสียวบ่เฮ้ยพี่น้องนะคะ คือใบส้มเสียวบ้านเฮาสิใส่ต้มปลานะพี่น้องนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ใบมันน่ะ คือใบส้มเสียวแม่นบ่พี่น้องภาคอีสานเฮาแต่ว่าทางนี้มันกินบ่ได้พี่น้องมันเป็นดอกไม้อุ้ยสวยงามมากค่ะ ชอบมากๆเลยอุ้ยอยากได้สักต้นไปปลูกไว้ที่บ้าน แต่ไม่รู้เขาไปซื้อที่ไหนกันเดี๋ยวต้องหาแล้วกัน หาและสวยงามมากอุ้ยชอบถูกใจค่ะนำคลิปดีๆมาฝากดอกไม้สวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ให้ดูแล้วชื่นใจค่ะ เวลาเราดูเราเห็นอะไรที่สวยงามเราก็จะชื่นอกชื่นใจใช่ไหมคะทุกคน เหมือนต้นที่ไมเลิฟเจถ่ายลงคลิปต้นสูงๆนั่นแหละค่ะต้นนั้นนะไมเลิฟเจถ่ายใกล้ไม่ได้ เพราะว่ามันสูง อันนี้เรามาเห็นมันใกล้ๆ มันก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านไมเลิฟเจอยู่ในสวนสาธารณะอยู่ตรงชาโต้นี้แหละค่ะทุกคนสวยแล้วก็เลยถ่ายมาให้ดูนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันนะคะ เริ่มต้นทำงานของหลายๆคนแล้วเนาะนะคะ ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะ ให้ปลอดภัยไม่ว่าจะทำงานที่ไหน ขับรถขับราก็ให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ